ช่วงนี้มาติดตามข่าวเที่ยงกันต่อค่ะ เรือสินค้าในแม่น้ำโขงกำลังได้รับความเดือดร้อนจากการที่เขื่อนในจีนลดการระบายน้ำ ผู้ประกอบการจึงเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันแก้ไขปัญหา เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการค้า ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีประสบปัญหาภัยแล้งต้นข้าวยืนต้นตายจำนวนมากค่ะ ที่จังหวัดอุทัยธานีสถานการณ์ภัยแล้งที่รุนแรงโดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประทานที่บ้านบึงคอกช้างหมู่ที่ เก้า ตำบลไผ่เขียว อำเภอสว่างอารมณ์ แหล่งน้ำธรรมชาติแห้งขอดไม่สามารถสูบน้ำไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวได้ ชาวนาต้องปล่อยทิ้งนาข้าวให้ยืนต้นตายนับพันไร่ ทำให้ประสบกับภาวะขาดทุน นายบุญเรืองบุ้งทองอายุ ห้าสิบ ปี ชาวนาบ้านบึงคอกช้างบอกว่าได้เช่าที่นาจำนวน สามสิบหก ไร่ทำนาปรัง เพื่อต้องการชดเชยการทำนารุ่นแรก เพราะขายข้าวราคาถูกไม่คุ้มทุน และไม่พอให้ค่าเช่านาแต่เมื่อประสบปัญหาภัยแล้งข้าวยืนต้นตายเสียหายทั้งหมด เตรียมที่จะไปกู้เงินธกสไปจ่ายค่าเช่านา จึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือ โดยเฉพาะเงินกู้ปลอดดอกเบี้ย หรือพักชำระหนี้ และชดเชยความเสียหายเกี่ยวพันข้าวที่จะทำไปเพาะปลูกในฤดูกาลต่อไป ส่วนที่จังหวัดเชียงรายระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่จุดวัดสามแยก หน้าสถานีตำรวจภูธรเชียงแสนวัดได้ สองจุดศูนย์แปด เมตร ทำให้เกิดเนินทรายขึ้นกลางแม่น้ำโขงหน้าท่าเรือเชียงแสนหนึ่งและหน้าที่ว่าการอำเภอเชียงแสนส่งผลกระทบต่อการเดิน ด้านนายทรงกลดดวงหาคลังผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่หนึ่งสาขาเชียงรายกล่าวว่าขณะนี้กำลังตรวจสอบปริมาณการปล่อยน้ำจากเขื่อนในประเทศจีนผ่านทางคณะกรรมการประสานการดำเนินการตามความตกลงว่าด้วยการเดินเรือพาณิชย์ในแม่น้ำล้านช้างแม่น้ำโขงจึงทราบว่าจีนลดระดับการระบายน้ำลงจาก หนึ่งพันสองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเหลือวันละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีด้านนายทองผาจองผู้ดูแลเรือบรรทุกสินค้าจีนในแม่น้ำโขงซึ่งมีเรือในการดูแลกว่า สามสิบ ลำกล่าวว่าขณะนี้เรือบรรทุกสินค้าได้น้อยลงจากเดิม สามร้อย ตันต่อลำเหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันต่อลำเท่านั้นจึงอยากเรียกร้องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังเพราะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและการค้า